สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร IBF ฮาลาลแน่อร่อยจริง
ช่วงเวทีประชาธิปไตยนะครับเวทีแสดงความคิดเห็นวันนี้เราอยากให้ท่านผู้ชมที่สนใจหรือว่าลุ้นนะครับอนาคตของฟุตบอลบ้านเรานะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นหน่อยก็แล้วกันว่าอนาคต ฟุตบอลอนาคตลูกหนังบ้านเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะเลือกตั้งนายกสมาคมก็ดูจะแบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่ายแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับและสุดท้ายทางกกต.ก็ยังไม่รับรองเนี่ยนะครับไปที่6141นะครับ6141ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับใครครับผม
เกียรติ อุดรเกียรติอุดรนะครับ
คุณเกียรติอุดรนะ
ครับครับ
ครับเป็นยังไง
เปลี่ยนประเด็นซะบ้าง
สนใจเรื่องการเลือกตั้งนายกสมาคมลูกหนังเมื่อวานนี้หรือเปล่า
สนใจครับสนใจฟุตบอลมา
สนใจแล้วลุ้นใครเชียร์ใครอยู่ในใจหรือเปล่า
โอ้ คนที่เขาสมัยนี้ก็ต้องเชนต้องเปลี่ยนนะฮะ
ต้องเปลี่ยนแล้ว3สมัยที่ผ่านมาเนี่ยแม่ทำซีเกมตกรอบแรก2สมัยซ้อนเลย
ถ้าเป็น โอ้โห อันนี้คงเป็นประเทศแรกของโลกที่บริหารจัดการแบบนี้นะ
เหรอแม้เขาบอกว่านายกสมาคมไม่สามารถที่ไปเป่าไปเสกได้ในทีมเข้ารอบนะ
คุณประจักษ์นะเนี่ยการเลือกตั้ง โอ้โห ที่ขนาดนี้ยัง ไม่ดูตัวเองบ้างอ่ะ3 สมัยแล้วยังอยากจะกลับเข้ามาอีกทำไมนะครับเนี่ย
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งการบริหารการจัดการเลือกตั้งนี่ก็คุณประจักษ์เอาง่ายๆนะให้สิทธิประธานไปก็จบนี่
ครับ
อันนี้อะไรมีการ สวมสิทธิ์ลงคะแนนแทนกันเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นเรื่องการบริหารจัดการข้างในอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับธรรมนูญใหม่หรือเปล่าหรืออะไรผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกเพียงแต่ว่ามันถูกตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่โปร่งใสมัน voter บางทีก็ไม่ใช่ voter จริงอะไรทำนองนี้ไง
ตอนนี้ไม่ผมงงมากเลยครับเนี่ยผมงงจริงๆ
งงทุกคนก็งงหมดอ่ะเอาแต่ว่าอนาคตเนี่ยลูกหนังบ้านเราในมุมของคุณเกียรติเนี่ยมันจะเป็นไงซีเกมครั้งหน้าเนี่ยมันจะได้เหรียญทองไหมเนี่ย
เป็นนัก สโมสรเขาคิดแต่ผลประโยชน์ของเขาส่วนมากนะครับ อันนี้เนี่ยซีเกมเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะปล่อยตัวก็ อาทิตย์เดียวนี่จะไปรวมตัวกันทันไหมเนี่ยสโมสรก็ไทยคมอะไรเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันมีลีกอะไรนะมันมีถ้วยนั่นถ้วยนี้เดี๋ยวก็โตโยัต้าเดี๋ยวก็
ม นมีหลายถ้วยจนเกินไปใช่ไหม
ไทยคมอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะเกินนะฮะที่จริงแล้วผมว่าเนี่ย
แต่มันอยู่ที่การสับลีกนะมันอยู่ที่การสับลีกถ้าเกิดว่าทำสับลีกเป็นเนี่ยมันก็มีปัญหาหรอกบอลอังกฤษบอลประเทศอื่นก็มีหลายถ้วยเหมือนกัน
ให้ทีม มันอยู่ที่คนที่บริหารจัดการนะฮะเนี่ยมันเนี่ย
อยู่ที่บริหารจัดการนะแสดงว่านายกลูกหนัง3สมัยที่ผ่านมาบริหารจัดการเนี่ย
โอ้โห
ยัง ต้องแก้ต้องปรับปรุง
งบประมาณแต่ละปีนี่ไม่ใช่น้อยครับสำหรับทีมชาตินะคุณประจักษ์นะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยพูดถึงเรื่องงบประมาณเดี๋ยวกลายเป็นไอ้นี่ร่วมกันจำเลยร่วมกันเอาพอเท่านี้ก่อนคุณเกียรติขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ
มีแต่ ตกต่ำทุกวันครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับก็ต้อง เอากันเล็กๆน้อยๆเอากันสั้นๆกันแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวอนาคตของแวดวงลูกหนังบ้านเรานะครับอยากให้ท่านผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะครับ0269ครับ0269ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับใครครับ
ผมทวีชาติจากสุรินทร์ครับ
อ๋อคุณทวีชาติจากสุรินทร์นะ
ครับผม
ครับรู้สึกยังไงกับนายกสมาคมที่มีการ แย่งชิงกันแข่งขันนี่ต้องใช้คำว่าแข่งขันมาเมื่อวานเนี่ย
อ๋อดูแล้วมันยังไงยังไงอยู่นะ
มันยังไงยังไงคือยังไงยังไงยังไงเนี่ยมันคือยังไงอะ
มันอะไรมันมีการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ไม่รู้สิก็เขาบอกว่าไม่เกี่ยวบางคนบอกว่าเกี่ยวบางคนบอกไม่เกี่ยวผมก็ไม่งงอยู่เนี่ยว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอะนะ
นะ ถ้าอยากรู้จริงๆนะต้องไปถาม เจ้าของ ไอ้เนี่ย
ไปเจ้าของ
ที่ฟุตบอลบุรีรัมย์เอฟซีครับ
บุรีรัมย์
ครับถ้าอยากรู้จริงๆ
อย่าเพิ่ง ไปยุ่งอะไรเขาก็เลยเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่เอาไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ของเราวงของเรา
ครับ
แล้วนายกคนใหม่เนี่ยสมมติว่าคุณวรวีเนี่ยสมมติกกทเขารับรองเนี่ยมัน จะดีกว่าเดิมไหมหรือว่ามันถึงเวลาต้องเปลี่ยนคนให้คนอื่นมาทำงานบ้าง
ผมว่ามัน ให้คนอื่นมาทำบ้างนะผมว่า
ให้คนอื่นมาทำบ้าง แล้วถ้าเกิดคนอื่นมาทำแล้วมันตกรอบเหมือนสมัยวรวีบางยีเป็นนายกเนี่ยจะไปว่าเขาอีกไม่ได้นะ
ครับผม ก็ทำยังไงฮะในเมื่อเขาไม่ยอมรับนะฮะ
เขาไม่ยอมรับเขานี่ใครอ่ะคุณทวีชาติที่บอกที่ไม่ยอมรับเขาอ่ะ
ครับ ครับ ถามว่าโอ้ผมไม่มีสิทธิ์ไปยอมรับเขาตรงนั้นนะฮะ
เหรอฮะ
ครับผมไม่มีสิทธิ์หรอกฮะ
ครับก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าคนที่ไม่ยอมรับคือบรรดาแฟนคลับแฟนฟุตบอลนะ
มันก็จริงนะคุณประจักษ์
ครับ
ครับมันก็จริงนะ
ครับแต่เห็นก็บอกกับสื่อนี่เชียร์กันตรึมเลยคนที่ไม่ชอบคนที่จะไม่เอาคือบรรดาแฟนคลับคนที่ดูฟุตบอลแฟนคลับความแฟนมันแท้แต่สื่อด้วยส่วนใหญ่ก็ว่าเอาคนเนี้ย
มันก็มีส่วนเยอะเลยแหละครับ
ไม่รู้ ไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับผมนะเล่าให้ฟังเฉยๆไม่รู้ข้อเท็จจริงยังไม่รู้ล่ะ
ครับครับ ครับมันก็เกี่ยวเยอะเลยแหละคุณประจักษ์
ครับต้องเปลี่ยนใช่ไหมต้องเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ไม่รู้จะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้นะต้องรอลุ้นกันนะก็รอกกตเขาตัดสินใจแล้วกัน
ก็ ผมก็นั่งดูอยู่รอลุ้นอยู่นะ
ครับครับอ้าวรอเดี๋ยวเรารอด้วยกันนะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ครับ ก็ พอดีนะคุณประจักษ์นะ
ครับสวัสดีครับคุณทวีชาติครับขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมนะครับ0841ครับ0841ครับสวัสดีครับ 0841ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับใครครับ
สวัสดีครับอาจารย์ประจักษ์ครับ
ครับสวัสดีครับใครเนี่ย
ฉัตรชัยครับอาจารย์ครับ
อ๋อคุณจัดชัยหายไปไหนหลายวันไปต่างประเทศมาเหรอ
ออกไปธุระมาครับอาจารย์
อ๋อไปธุระมานี่หายเป็นพักๆเหมือนกันนะ
ครับ เนี่ยผมจะ
อ้าวเป็นยังไงการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลบ้านเราเนี่ย มันจะเป็นคำตอบสุดท้ายมันจะหาทางออกมันจะทำให้ฟุตบอลบ้านเรามันพัฒนาขึ้นไหมคุณฉัตรชัย
โอ้พัฒนายากครับอาจารย์เพราะจริงๆเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า สื่อวิทยุเกี่ยวกับกีฬาเนี่ย
ครับ
รวมทั้งคนที่แสดงความคิดเห็นเข้าไป ในรายการต่างๆที่เกี่ยวกับกีฬาเนี่ย
อืม
ไม่เอาคนนี้ทั้งนั้นครับอาจารย์
ไม่เอาคุณวรวี
ไม่เอาเลยครับ ถ้าในการระบบจัดการลีกเนี่ยถามว่า โปรแกรมทีมชาติโปรแกรมการแข่งขันลีกทำไมมันซับซ้อนกันไม่ตรงกับลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันหรืออะไรเนี้ยแต่แผนพวกนี้ที่เขาดีๆเนี่ยไม่เอามาจัดการ
อืม อืม
เอาง่ายๆนะครับอาจารย์หนึ่งเรื่อง
ครับ
ระบบการจัดการทีมชาติหนึ่ง ผู้ที่ดูแค่ผู้ที่ดูแล ชุดการแข่งขัน ชุดการแข่งขันของนักฟุตบอลเนี่ย
ชุดที่ใส่ลงสนามใช่ไหม
ประเทศไทยไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีเหมือนบุนเดสลีกาของ ทีมเชฟของเยอรมันเลยครับสู้ไม่ได้ไม่มี
อ่า ครับ
หรืออาจจะสู้กับเกาหลีใต้ก็ยังไม่ได้
อืมอืมอืม
นี่หนึ่งเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือประเด็นการคัดสรรนักเตะเข้าสู่ทีมชาติ
ครับ อืม
ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีแรงจูงใจเลยที่อย่าง จะ หานักเตะเชื้อสายกาหน้าที่เกิดในประเทศไทยนักเตะเชื้อสาย อิตาลีหรือ
อืม
ฝรั่งเศสที่เกิดในประเทศไทย
ครับมันจำเป็นขนาดนั้นด้วยคุณชัดชัยจำเป็นต้องเอาลูกครึ่งมาเล่นทีมชาติหรือเปล่า
คือพ่อแม่มาทำงานที่เป็นนักฟุตบอลแล้ว ได้ครับเชื้อสายแล้ว นี่คือยุคของการต้องการกระดูกและความแข็งแกร่งครับอาจารย์ผมถามว่าเกมการเล่นในระดับโลกตอนนี้
อ๋อ ครับ
ใช้การปะทะและการใช้บอลเร็วถามว่าตลอด
อืม
90 นาทีเนี่ย ถ้าเขาจงใจที่จะอัดกระดูกต้นคอหรือว่า จะอัดกระดูกหน้าแข้งเราเนี่ยถามว่านักเตะไทยตอนนี้ทนได้ไหม
อืม ครับ
90 นาทีเนี่ย
อืมอืมเพราะฉะนั้นต้องทำกระดูกให้แข็งก่อนใช่ไหมทำกระดูกให้แข็งสู้กับชาวบ้านให้ได้ก่อนสเปนก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ตัวโตนะคุณชัดชัยแต่สเปนก็ทั้งแชมป์ยุโรปทั้งแชมป์โลกเลย
นี่คือยุคของความแข็งแกร่งต้องใช้สายเลือดต้องใช้กระดูก สู้เกาหลีไม่ได้เลยครับ
ครับ
สู้จีนยังไม่ได้เลยครับอาจารย์ตอนนี้เรื่องความแข็งแกร่งความทนในระบบใน
อืม
90 นาทีเนี่ย
ครับมันเป็นเพราะว่าการสอนการแข่งขันการฝึกซ้อมหรือว่าการจ้างมันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรือเปล่ามันก็เลยเอาเท่านี้แหละเออ
แล้วผมถามว่า ไม่มีแรง
จ่ายผม50ผมก็เล่น50อะไรทำนองเนี้ย
ขาดแรงจูงใจในการเล่นนะครับอาจารย์ถามว่ามาทีมชาติตอนนี้เนี่ย
ขาดแรงจูงใจเออ ครับ
ผลตอบแทนมัน
อืมบางคนก็บอกอย่างนี้คุณจัดใจบางคนก็บอกว่าทางสโมสรไม่ค่อยจะปล่อยต้นสกัดไม่อยากจะให้มาเล่นทีมชาติแล้วนักฟุตบอลเองก็มีความรู้สึกว่าธรรมดาน่ะเล่นทีมชาติเล่นสโมสรดีกว่าได้เงินเยอะกว่า
น้อยอ่ะ โอ้โหอาจารย์ครับ
ครับ
ตอนนี้ ถามว่าไอ้ ตารางแข่งขันเนี่ยมันซับซ้อนกับโปรแกรมที่จะแข่งทีมชาติเยอะมากและบ่อยบ่อยครั้งด้วยทำไมไม่ค่อยเป็นไปตามปฏิทินที่ฟีฟ่าจัดไว้
อ่า ครับ
เราสังเกตนะช่วงที่ มีการคัดบอลโลกตอนนี้เนี่ยหรือทีมที่ไม่ได้
ครับ
หรือช่วงอุ่นเครื่องเนี่ยไทยเราทำอะไรอยู่กันอยู่ฮะตอนนี้
อืมอันนี้คือหน้าที่ของนายกสมาคมด้วยป่ะที่ต้องไปจัด
ได้นี่คือหน้าที่หลักของนายกสมาคมเลยแล้วถามว่าตอนนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แล้วถามว่าเนี่ย หลังจากหมดโปรแกรมที่ฟีฟ่าจะจัด ฟุตบอลโลกแล้วเนี่ย
อืม
ถามว่าเราจะเจอใครบ้างเราที่จะได้รับฝีเท้ากับใครบ้าง
อ่าอ๋ออ๋อ
อาร์เจนตินาไหม
ครับ
ฝรั่งเศสไหมหรือจะเป็นใครหรือจะเป็นออสเตรเลียหรือจะอะไร
อืมอืมอืม อ่า ครับอันนี้คือการบ้านที่นายกสมาคมที่
เรามีสิทธิ์ได้รับแข่ง กับทีมพวกนี้ไหม
เป็นผู้นำเนี่ยต้องคิดใช่ไหม
เขามี power พอเขามี power พอที่จะเอาคนผู้เอาทีมเหล่านี้มาได้ไหม
อ่าอ่า ครับครับเอาละคุณชัดชัยเอาขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณก็ชัดเจนพอสมควรนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณอาจารย์ประจักษ์มากครับ
ครับขอบพระคุณนะครับคุณชัดชัยฮะท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับอนาคตของฟุตบอลบ้านเรานะครับ5447ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับใครครับ
สวัสดีครับคุณจังสองครับ
ครับ
คุณจังสองครับ
อ๋อคุณจินจังสองคุณจินจังสองนี่เป็นแฟนลูกหนังหรือเปล่าเป็นคอฟุตบอลหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อ ก็ดูบ้างครับ
ดูได้ แล้วคิดว่าฟุตบอลบ้านเราหน้าขณะนี้ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้เนี่ยมันดีขึ้นหรือมันพัฒนาถอยหลังลง
ครับผม ก็ถ้าดูตามฟอร์มก็แย่ลงครับผมทีมชาติ
แย่ลง ทั้งที่มันมีลีกอาชีพนะมีระดับพรีเมียร์มีระดับดิวิชั่นระดับภูมิภาคเยอะแยะมากมายกับคนดูก็เยอะมากนะคนก็เพิ่มขึ้นเยอะนะทุกวันนี้
ครับ ครับก็เพราะตรงนี้เลยมันถึงยุ่งครับ
มันยุ่งตรงไหนมันทำไมถึงยุ่งล่ะ
เอาก็มันมีผลประโยชน์แล้วนี่ครับอันนี้
มีผลประโยชน์
ในการจัดแข่งขันนี่ครับผมมันก็เลยยุ่งอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็เท่ากับว่ามันมีผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วใครที่จะต้องมาเคลียร์เรื่องผลประโยชน์ให้มันไม่ให้มันยุ่งเนี่ยมันใครที่ต้องเป็นคนทำสโมสรนักเตะ
ก็ต้อง ครับ ครับผม อ๋อ
นายกสมาคมหรือกรรมการหรือใครฮะ
ก็ต้องนายกครับแต่ตอนนี้ก็ต้องให้คุณวรวีต่อแล้วครับเพราะว่ายังไงเขาต้องรับรองอยู่แล้วนี่ครับ
อ๋อ ต้องให้คุณวรวีเป็นคนจัดการ
กกทต้องรับรองอยู่แล้ว กกทต้องรับรองอยู่แล้วนะครับ
ก็ไม่รู้กกตเขาบอกว่าเสียงข้างมากเนี่ยยังไม่รับรองเลยต้องส่งเรื่องไปที่กกทอีกต่อหนึ่งอ่ะ
ใน ก็ครับกกท ก็การกีฬาครับต้องรับรองอยู่แล้วครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
การกีฬานี่
ต้องรับรองได้
การกีฬานี่ไม่ฟังกกตได้เหรอฮะได้ไหม
ได้ครับแต่ครับมีสิทธิ์อยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะเพราะฉะนั้นกกตส่งมาเสียงส่วนใหญ่ไม่รับรองแต่กกตบอกผมรับรองมีอะไรเปล่าก็จบเลยใช่ไหม
และยิ่งครับ เขามีสิทธิ์ของเขาอยู่ครับ
อ๋อเป็นสิทธิ์ในการวีโต้เหรอ
แล้วทีนี้ ครับ ไม่คือกกตตัวนี้มันตั้งมาดูแลเฉยๆนะครับไม่เหมือนกกตใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อตั้งขึ้นมาดูแลเฉยๆ
ไม่เหมือนเลือกตั้ง ครับไม่เหมือนเลือกผู้แทนครับ
แล้ว มาเรียกกกตทำไมล่ะทำไมไม่เรียกอะไร กตฉตั้งเฉยๆอ่ะทำนองนั้นอ่ะ
ก็อย่าให้เป็นตายางครับแต่เผอิญเขาไม่ยอมไงครับ
อ๋อเป็นตายางเป็นตายางอ่ะผมเพิ่งรู้ว่า
แต่เผอิญเขาไม่ยอม
ในแวดวงการเมืองมันมีตรายางผมก็เพิ่งรู้ว่าฟุตบอลก็มีตรายางด้วยเหรอฮะ
ครับ ในขณะนี้ที่พรรคพวกเป็นใหญ่เป็นโตในรัฐบาลถ้า
อืม
เดินเรื่องแค่นี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องคบกันนะครับ
อ๋อเหรอฮะเอาฝากไว้ขนาดนั้นเลยนะ ถ้าเดินเรื่องนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องคบกันเอาขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับคุณยินยังสองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณนะคนละเล็กคนละน้อยนะครับไปที่99เดี๋ยวนะฮะ มีสายที่ผมกดไว้ตอนนี้คือเบอร์อะไรไม่รู้นะฮะสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับใครครับ
ชื่อ สำคัญครับผม
คุณสัมพันธ์เหรอฮะ
คุณกับ ครับผม
ครับคุณสัมพันธ์ต้องคุยกับผมทางโทรศัพท์นะครับต้องเดินออกมาจากห้องที่เปิดทีวีนะฮะเดินออกมาคนละห้องเลยถ้าเกิดว่า เป็นบ้านเป็นห้องโถงใหญ่ก็เดินออกมานอกบ้านเลยฮะ
ครับผมครับผม
ครับแล้วก็ฟังคุยกับผมทางโทรศัพท์เดี๋ยวคนที่อยู่หน้าจอก็จะได้ยินเสียงคุณสัมพันธ์เหมือนเดิมฮะ
ครับผม
ครับอ่ะเป็นยังไงมั่งฟุตบอลบ้านเรามันดีขึ้นมันหยุดอยู่กับที่หรือมันสารวันถอยหลังเตี้ยลง
โอ้ยมันก็แบบคุณมาจากเขาว่าไอ้ สารวันเตี้ยลงครับผม
สารวันเตี้ยลงมันทำไมมันเตี้ยลงล่ะก็แหมหลีกอาชีพเยอะแยะนักฟุตบอลก็มาเอาคุณมืดคุณขาวคุณด่างคุณอะไรมาเยอะแยะมากมายกองทำไมมันสารวันเตี้ยลงล่ะ
ครับผม เอามันเตี้ยลงก็มันยังว่ามันไอ้ นายกสมาคมมันเขาไม่เอาไอ้ใจใส่ไงเขาไม่ค่อยดูแลนี่
อ๋อ นายกสมาคมไม่แข็งทำนองนั้นเหรอ
ครับผม
หรือบริหารไม่เป็น
คือว่ายังไงอะ บริหารไม่เป็นนะครับผม
บริหารไม่เป็นนะ
คือว่ามัน
เขาก็บริหารมา3 สมัยแล้วนะคุณสัมพันธ์ถ้าบริหารไม่เป็นก็จะเป็นนายกมา3สมัยได้6
เขา ไม่ค่อยสนใจไง เอา
ปีเลยนะ3สมัยเนี่ย
เอา คุณมาจากลองคิดดูว่าไอ้ไทยกับไอ้ลาวเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนไทยไอ้ไทยชนะลาวนะแต่เดี๋ยวนี้ไทยจะแพ้ลาวชนะทุกวันเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะสิก็ลาวเขาเก่งอ่ะเขาพัฒนาขึ้นนะอ๋อก็มีขาเหมือนกันนะ
ลาวลาวเวียดนามเนี่ย กันนั่นแหละไอ้ ทางไอ้สมาคมเขาแข่งมาเยอะเขาแข่งนี่เขา เอาใจใส่เขาดูแลดีนี่
อ๋อคือสมาคมฟุตบอลลาวเนี่ยเขาใส่ใจเขาดูแลเขาให้ความสำคัญบริหารจัดการเป็นพูดง่ายๆแต่ของเราเนี่ยมันต่างกันกับเขา
ในประเทศไทย แล้วมัน ครับผม ครับผม ครับ
แล้วในมุมของคุณ